สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนำนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะนี่นะครับ ที่นะครับนั่นนี่ผมได้มาก็สภาพนี้นะครับนี่สภาพเขาใช้มาอย่างนี้นะ นะครับแต่เปิดได้นะครับเนาะแต่เปิดได้นะครับ เปิดได้แต่ก็แค่อยากจะให้รู้ว่าเออนะครับผมได้มาอย่างนี้นะนี่นะครับก็เลยนะใส่ไว้แบบเดิมๆก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นนะครับต้องเป็นอึ๊บ เป็นสินท่านชัดเจนนะครับมันเป็นตะกรุด เชือกไนล่อนดำนะครับนะนี่นะครับไนล่อนดำนะครับเนี่ย ดูนะครับเนาะนี่ สินหลวงพ่อกวยชัดเจนครับนะครับเชือกไนล่อนดำนะครับนี่ นี่นะครับเนื้อนี่ฝาบาทนะนะครับ ดูนะครับแล้วได้ดูความเก่านะครับของตะกรุดปีนะครับเนาะยุคพ่อกวยนะครับเนาะ หนึ่งห้าถึงสองหนึ่งเห็นไหมครับนะนะครับเนื้อฝาบาทนะครับเก่านะครับเนาะนี่ <coughs> นะครับ คือไนล่อนดำนะครับเขาดูไม่ค่อยเก่าอยู่แล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะ เขาดูไม่ค่อยเอเขาดูไม่ค่อยเก่าแล้วเพราะมันมันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเชือกไนล่อนนะนะครับเนาะเชือกไนล่อนเนี่ยเพราะเขาไม่เก็บฝุ่นนะ <laughs> นะครับเขาจะเป็นนี่นะครับเขาจะเป็นไนล่อนเห็นไหมครับเขาไม่ค่อยเก็บฝุ่นนะครับนี่เขาก็จะเป็นเนี่ยแต่เขาก็จะมีคราบเคลือบปกตินะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะ นะครับผม เห็นไหมครับก็มีความเก่าของเขานะครับเนาะนี่นะครับ แต่นะครับดูโลหะนะครับถึงยุคแน่นอนครับนะครับหนึ่งห้าสองหนึ่งนะครับผมนะ นี่ นะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะ นี่นะครับผมนะ ก็อึ๊บเช่นเคยนะครับเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะตะกรุดท่านนะครับ ตะกรุดเนาะก็คือเครื่องรางนะครับเครื่องรางก็คือ ดูศิลป์นะครับดูศิลปะกับเก่าถึงยุคนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ เนี่ยนะครับตะกรุดหลวงพ่อกวยไนล่อนดำเห็นไหมครับนะ มี สองเค สามเค ครับนะครับแล้วก็มีตะกั่วล้วนก็มีนะครับมีฝาบาทล้วนก็มีนะครับมีหมดนะครับแต่ดูศิลป์นะครับนะเชือกไนล่อนดำนะครับ จะดูความเก่าโลหะไหมครับนะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับอันนี้ หนึ่งเค นะครับผมนะ นี่ไนล่อนดำนะครับผมนะ นี่ นี่นะครับผมนะ นี่นะ พี่ นะก็สินท่านนะครับไนล่อนดำนะครับแล้วก็นะครับดูให้เก่าถึงยุคอะนะครับดูให้เก่าถึงยุคผู้สร้างเท่านั้นเองนะครับเพราะหลวงพ่อกวยท่านมรณภาพปีนะครับเนาะสองสองเนาะนะครับสองห้าสองสองนะครับเนาะ เห็นไหมครับก็ดูไนล่อนดำนะครับสินท่านแล้วก็ดูนะครับให้เก่าถึงยุคนะครับนะ นี่นะตักเชือกไนล่อนนะเห็นไหมครับ ไนลอนไนลอนแดงท่านก็มีนะนะครับเนาะไนลอนดำเห็นไหมครับแล้วก็มีสีอื่นด้วยนะเห็นไหมครับสินท่านแต่สินท่านนะครับก็คือ นะครับที่ผมใช้ดูนะครับเนาะนะครับเป็นเชือกไนลอนนะครับแล้วก็ดู โลหะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ดูนะครับเนาะ ท่านจะทุบครับนะครับนี่ ท่านจะทุบนะครับเหมือนหลวงพ่อกวยเอ้ยเหมือนหลวงมือเอ้ยเหมือนหลวงพ่อพ่อทบอะนะครับท่านจะทุบนะนะครับแต่ท่านเป็นไนลอนดำเห็นไหมครับ ท่านจะทุบนะนะครับเดี๋ยว ผมให้ดูนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะพี่นะเห็นไหมครับ นี่ท่านจะทุบนะเห็นไหมครับท่านจะทุบ เหมือนแบบการเก็บเชือกนะไม่ใช่ทุบเอาเท่นะนะครับ นี่ครับการเก็บเชือกทุบเห็นไหมครับเนาะจะทุบเชือกจะทุบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือนะครับเนาะส่วนหนึ่งก็คือกลัวบาดด้วยแหละนะครับถ้าปล่อยไปเปลือยแล้วเวลาห้อยกับเอวอะนะครับไอความคมของโลหะจะบาดกินเนื้อที่จะกินเนื้อนะครับเห็นไหมครับนะครับก็เลยทุบนะครับเนาะ นะครับเห็นไหมครับ แล้วดูเพื่อพี่ดูธรรมชาติความเก่านะครับที่ผมบอกเห็นไหมครับนะเก่าถึงยุคเห็นไหมครับดู คาบไขความเก่านะครับผมนะเห็นไหมครับคาบไขความเก่านะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะขอพูดคุยนิดนึงนะครับก็เมื่อ เรื่องสักสองสามคลิปนี่แหละนะครับคือสองสามคลิปผมก็พูดมาตลอดนะครับเนาะ เรื่องการนะครับเล่นหาพระนะครับเนาะเรื่องการเล่นหาพระเรื่องในวงการพระนะครับเนาะก็คือผมจะสื่อถึงนะนะครับให้ใช้ความรู้ความเข้าใจนะไม่ใช่ความเชื่อ นะครับไม่ใช่ความเชื่อครับนะครับ มันแพง ของทุกอย่างนะครับมันแพงมันต้องมีหลักของเหตุและผลครับแต่วงการพระบ้านเรามันแพงเพราะความเชื่อ ในคนคนหนึ่งนะครับ ห้าล้านสิบล้านแพงเพราะความเชื่อคนคนหนึ่งถูกไหมครับทองแพงถูกไหมครับทองแพงถูกไหมครับ ทองแพง ทอง หนึ่งสลึงเนาะนะครับทองหนึ่งสลึงก็ได้เท่านี้จำนวนเท่านี้ถูกไหมครับจำนวนเท่านี้ นะครับ เนาะ ทองสิบบาทก็ได้จำนวนเท่านี้นะครับเนาะทองหนึ่งสลึงนะครับก็สมมุติว่า ห้าพัน แล้วกันนะ ห้าพัน นะครับเนาะ ทองสิบบาทก็นะครับ ห้าแสนถูกไหมครับ นะนะครับ ห้าแสนนะครับเนาะ ห้าพันกับห้าแสนถูกไหมครับมันแพงด้วยการหลักของเหตุและผลครับนะครับมันได้ปริมาณถูกไหมครับที่มันใหญ่ขึ้นถูกไหมครับ เพชรนะครับเพชรหนึ่งกะรัตสิบกะรัตถูกไหมครับมันก็แพงที่ปริมาตรความใหญ่ของ สินค้าชนิดนั้นๆถูกไหมครับ แต่พระเครื่องบ้านเราแพงเพราะนะครับ อ๋อไอคนนี้บอกสร้างน้อยหายากแพงสร้างน้อยหายากแพงแพงเพราะสร้างน้อยหายากแพง นะ และความย้อนแย้งนะครับมันอยู่ที่ว่านะครับสมมุตินะนะครับเอาเป็นพระเบญจาแล้วกันพระกุนะครับซุ้มกอนางพญาผงสุพรรณอย่างเงี้ย นะครับ มันย้อนแย้งที่ว่าครับนะครับพระกุนะครับ สร้างน้อย จริงๆเหรอนะครับพระกุนะครับสร้างระดับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์สร้างนะครับและเขาสร้างสถูปเจดีย์ใหญ่ๆโตๆสร้างพระ ห้า ห้าสิบองค์ร้อยองค์จริงๆเหรอ ถูกไหมครับทุกวันนี้กษัตริย์บ้านเราเวลาทำอะไรมันก็ต้องยิ่งใหญ่นะถูกไหมครับ แต่นะครับ มันคือมีคนบิดเบือนนะครับว่านะครับ พิมพ์นี้ไม่ใช่พิมพ์นี้มันต้องมีขีดอย่างนี้ไงนะครับพระมันต้องมีขีดตรงนี้มันถึงแท้นะเคลียร์ออกครับ เคลียร์ออกเพื่อที่จะอะไร เข้าคอนเซปต์สร้างน้อยหายากแพง ถูกไหมครับ แล้วนะครับเนาะทุกวันนี้นะครับเนาะ มันโลกโซเชียลครับนะ คนไม่ดังก็มีปากมีเสียงนะครับก็มีเสียงได้ก็มีคำถามได้นะครับก็เกิดคำถามกับเซียนในวงการพระนะครับ แล้วบางทีนะครับผมดูเขาตอบคำถามอะนะครับเวลาเขาไม่พูดอะเขาดูเป็นเซียนนะ นะครับแต่เวลาพูดอะไรออกมานะผมว่าเหมือน เวลาพูดหลักเหตุและผลนะผมไม่เข้าใจครับนะเหมือนเด็กอะนะครับไม่เข้าใจครับนะครับว่าเขาพูดอะไรนะบางทีคนเขามีคำถามนะอย่างนั้นอย่างนี้ตอบไม่ได้ครับนะมันเหมือนเป็นเด็กอะนะครับก็จะไปตอบที่ว่านะครับก็จะไปแบบว่านะครับเนาะ จะไปจบที่ว่านะครับข้ารวยนะครับข้าเล่นมานานนะครับต้องเชื่อข้านะครับ เออนะครับ มันก็อยู่ขนาดเนี้ยเป็นคนสมาคมอะไรอย่างเงี้ยก็จะอ้างแต่เรื่องพันเนี้ยนะครับแต่ไม่ตอบคำถามในสิ่งที่ในสิ่งที่เขาถามผมว่ามันไม่ตรงประเด็น นะครับเอาง่ายๆครับนะครับมันมี มันมีเฮียทางฝั่ง เฮียทางฝั่งทางไอ้ทางรัชดานะเขาก็จะมีอะไรมาตลอดนั่นแหละสมาคมอุปโลกสมาคมอุปโลกเล่นพระเหยียบตีนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเราดูปฏิกิริยามันก็ย้อนให้คิดถึงคำพูดของเขานะครับนะว่าเฮ้ยนะครับ สมาคมเนี่ยตั้งเพื่อจะเอื้อกันเองนะครับจะเอื้อกันเองนะครับ เฮียคนนี้นะครับบางคนตลกบางคือบางคนขำคือบางคนคือขำแกนะว่าแกอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่รู้ไหมครับเนี่ยเซียนพระหลายคนนะครับนะ เซียนพระหลายคนไปขึ้นศาลกับแกนะ ต้องขอโทษแกกันเกือบทุกคนนะ ที่เขาว่าปากกล้าขาสั่นอะไรต้องขอโทษแกเกือบทุกคนนะจนทุกวันนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงแกไหมครับเพราะแพ้แกหมดนะครับไปขึ้นศาลครับมันใช้ไม่ได้ครับไอ้คำที่ว่า ความเชื่อครับนะครับเล่นต่อกันมาคนนั้นมาออกมาเซียนเก่าก็เล่นอย่างนี้มันไม่มันใช้ไม่ได้ในศาลครับ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับมันใช้ไม่ได้ครับนะครับแล้ววงการพระมันจะใช้ได้เลยครับ ถูกไหมครับ หลักการแพงมันต้องมีหลักของเหตุและผลครับผมไม่อยากให้มันเดินบนความเชื่อ นะครับเนาะ ทองแพงถูกไหมครับทองแพงเข้าใจได้ครับแต่ทองแพงเพชรแพงเข้าใจได้ครับแต่ทองแพงเพชรแพง คุณเดินเอาไปขายประเทศอังกฤษนะครับสหรัฐนะครับไปขายสวีเดน ลาว มาเลอินโดคุณขายได้หมดเขาเข้าใจในสิ่งนี้ก็คือมันเป็นสากลถูกไหมครับแต่คุณลองคุณลองถือพระนางพญาซุ้มกอนะไปขายให้อังกฤษไปขายให้อเมริกา คุณว่าจะมีค่าไหมครับ ทั้งๆที่ ซื้อเป็นสิบล้านยี่สิบล้านนะครับมันจะมีค่าไหม ถูกไหมครับ เออนะครับผมว่านะครับ มันปั่นเกินจริงไม่พอนะครับแล้วมันก็พยายามจะเขี่ยนะครับจะเขี่ย อันอื่นนะครับจะเขี่ยพิมพ์อื่นจะเขี่ยอะไรอื่นที่ไม่ใช่ผมมองว่านะครับมันเป็นเวรกรรมที่มันกำลังตามอยู่นะ นะครับของครูบาอาจารย์นะครับเนาะ ครูบาอาจารย์เขาสร้างมาแล้วก็ คนที่แบบสืบทอดพระพุทธศาสนาเขาสร้างมานะครับแล้วก็จะพยายามจะเขี่ยออกนะครับเพื่อที่นะครับ เพื่อที่จะเอาแต่พวกพ้องตัวเองนะครับเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับนะเป็นหนี้กันเจ็ดร้อยล้านห้าร้อยล้านสามร้อยล้านนะครับ มันเป็นเวรกรรมนะ ไม่ได้พี่นะครับมันเป็นเวรกรรมที่นะครับ นะครับ ที่นะครับ มันตามทันนะครับเนาะทำไมนะครับมันต้องถึงแบบว่าสร้างน้อยหายากแพงสร้างน้อยหายากแพงมันมีต้นแบบมาจากของ Limited Edition นะครับเหมือนนาฬิกาเหมือนแหวนเหมือนรถนะครับสิบคันในโลกห้าคันในโลกห้าสิบห้าไอ้ห้าสิบเรือนในโลกนะครับก็จะพยายามนะครับอยากขายแพงก็จะพยายามให้พระเครื่องมันเป็นแนวนั้น นะครับอะไรไม่ใช่นะครับกูก็จะเคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ออก จะกำหนดนะครับจะกำหนดความแท้จากในมือตัวเองด้วยชื่อเสียงตัวเอง นะครับ แต่นะครับ มันไม่ใช่ นะครับพระเครื่องมันก็ย้อนแย้งตั้งแต่การสร้างแล้วนะครับพระกุนะครับเจ้าฟ้าเจ้ากษัตริย์สร้างนะครับสร้างห้าสิบองค์จริงๆเหรอแล้วเขาสร้างเพื่ออะไรครับสืบทอดพระพุทธศาสนา นะครับแต่สร้างร้อยองค์อ่ะจะสืบทอดได้อะไรอะครับ ถูกไหมครับ จะสืบทอดได้อะไรอะครับ ถูกไหมครับเอาง่ายๆครับคนใหญ่คนโตนะนะครับไปแก้บนที่ วัดหลวงพ่อโสธรเนาะนะครับบางคนก็ ร้อยไข่ร้อยใบสองร้อยใบมันปกติไหมครับ คนใหญ่คนโตคนมีชื่อเสียงเขาต้องนู่นครับนะครับล้านฟองแสนฟองถูกไหมครับแล้วนี่ระดับเจ้าฟ้าเจ้ากษัตริย์นะครับนะครับจะสร้างร้อยองค์จริงๆเหรอแล้วคุณก็เชื่อจริงๆเหรอ ถูกไหมครับ นะนะครับมันก็เป็นอะไรที่นะครับเนาะ มันก็เป็นอะไรที่นี่แหละครับนะที่ผมพยายามจะพูดให้ฟังนะครับว่านะครับนะครับ เล่นพระนะครับหรือจะใช้อะไรจะใช้ชีวิตใน จะใช้ชีวิตในโลก ใบนี้นะครับเนาะ ให้เดินอยู่บนความรู้ความเข้าใจตรรกะความจริงครับนะครับไม่ใช่ความเชื่อ นะครับเชื่อเชื่อเพราะไอ้นั่นเป็นคนดีเชื่อเพราะสร้างภาพว่ามันเป็นคนดี ถูกไหมครับ เชื่อเพราะ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่คุณไม่ดูไม่เอาความคิดนั่นนะครับมามาคิดวิเคราะห์นะครับเนาะนะครับตามหลักของเหตุและผลนะครับ มันก็ไม่ถูกนะนะครับ พระเครื่องเนาะนะครับพระเครื่องนะครับมันก็เล่นเนาะมันก็เป็นพูดง่ายๆเราไม่โลกสวยมันก็คือสินค้าชนิดหนึ่งแบ่งปันกันแล้วกันนะครับ แบ่งปันก็เล่นกันตามราคานะครับไม่ต้องมาแบบโอ้โห เวอร์วางอะไรแม่งก็เงินมาก่อนนะครับขนาดเซียนทุกวันนี้ก็ค่ารวยไงนะครับ ค่ารวยค่าจะฟ้องเองมีปัญญาจ้างทนายไหมล่ะจะพูดกับแบบว่าไม่คุยถึงหลักที่คุยกันทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้กูข่มแม่งไว้ก่อน กูรวย กูรวยพวกกูเยอะกูรู้จักคนดังเยอะอะไรแม่งก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่คุยพยายามสื่อถึงเรื่องที่แบบขัดแย้งกันเรื่องนี้เรื่องเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะครับ นะครับพระเครื่องครับนะครับ อยากจะขายให้ได้แพงนะครับหลอกคนในประเทศว่าสร้างน้อยหายากแพงสร้างน้อยหายากแพงคือครอบกะลาไว้นะครับ ครอบกะลาไว้นะครับเนาะเพื่อที่จะให้แบบ คนเชื่อว่าเออนะครับมันมีราคากลางมันสร้างน้อยหายากแพงนะครับ แต่นะครับอยากขายคนต่างประเทศนะครับ มีนะครับไปเปิดตู้อยู่ประเทศสิงคโปร์มาเลอะไรเงี้ยมีนะครับอยากจะขายคนต่างประเทศนะครับแต่ไม่ยอมรับหลักวิทยาศาสตร์นะครับมันจะไปขายได้ยังไงอะครับ ต่างชาตินะครับเขาไม่รู้จักกับคุณหรอกครับว่าไอ้คนนั้นคนนี้มันเล่นมาอย่างนี้เขาไม่รู้จักหรอกครับ แต่คนไทยนะครับมันเกิดมาพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ครับมันก็เลยถูกครอบงำได้ง่าย นะครับแล้วผมจะบอกให้นะนะครับเรื่องสมาคมอะไรเนี่ยนะครับนะ มันเป็นอย่างหนึ่งครับนะครับมันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งนะ นะครับผมเปิดบริษัทรับคือรับทำบัญชีนะครับทุกวันทุกวันนะครับคือไม่ใช่ทุกวันทุกปีนะครับจะมีงบเปล่างบลอยนะนะครับงบเปล่างบลอยคืออะไรนะครับก็คือบุคคลธรรมดาครับนะครับแต่เขาไปจดนะครับเขาไปจดจัดตั้งในนามบริษัทนะครับ นามบริษัทนามหจกนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อความน่าเชื่อถือ และเขาเอาไปประมูลงานไปติดต่องาน ว่าเออข้ามีตัวตนนะข้าเป็นบริษัทถูกไหมครับถ้าเป็นอ่าถ้าไปในนามบุคคลนะนะครับ นางกนางขอนายขอนายคอนะความน่าเชื่อถือมันไม่มี นะครับและการจดตั้งบริษัทหจกมันไม่ได้ยากครับนะครับ ไม่ได้ยากครับนะครับมันไม่ได้ยากที่แบบว่าเหมือนคนสมัยก่อนต้องภูมิใจไม่ยากนะครับนะ จดบริษัทจดหจกไม่ได้ยากครับนะครับเสียเงินไม่เท่าไหร่ก็จดได้ครับนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมายจดได้ครับนะครับจดนะครับ ในบริษัทนะครับเขาก็มีที่มีอะไรแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับบางทีคนก็มีคนเขามีเขามีเขาคนเดียวนั่นแหละ นะครับ เออนะครับแล้วก็มีที่จัดสำนักงานถ่ายรูปไปประกอบอย่างเงี้ยนะครับก็มีเขาคนเดียวนะครับแต่ทำนะครับให้น่าเชื่อถือว่าเฮ้ยนะครับมาในนามบริษัทนี้ไปติดเงไปติดต่องานในนามบริษัทนี้ นะครับมันดูน่าเชื่อถือนะครับเนี่ยที่ผมจะย้อนไปว่าสมาคมเนี่ยจดจัดตั้งกันนะครับบางทีนะครับเนาะ มันใช้เพื่อการนี้ครับนะครับเวลาพูดอะไรขึ้นมาคนสมาคมคนสมาคมคนสมาคมแต่มันก็ประมาณนี้ นะครับมันเป็นสองแง่สองง่ามนะนะครับผมเข้าใจในจุดนี้ผมเลยไม่ได้มองว่ามันหลักสำคัญอะไรนะนะครับเพราะผมรู้ครับว่ามันไม่ได้ยาก นะครับแต่เขานะครับ คนบางทีก็พยายามเอาข้อนี้มาเป็นจุดข้ออ้างนะครับเถียงไม่ได้ก็นะครับ เถียงไม่ได้กันเรื่องหลักของเหตุและผลก็ นะครับสมาคมสมาคมสมาคมนะครับแต่มีถามหน่อยครับแต่พอมีปัญหาเรื่องนะครับใบรับรองแบบว่าผิดพลาดนะครับเก๊เป็นแท้แท้เป็นเก๊อะไรมั่วซั่วหมดทุกวันเนี่ยนะครับสมาคมทำอะไรอะครับ เห็นไหมครับทำอะไรมีออกมามาทำอะไรไหมครับ ก็ลองคิดดูนะพี่ๆนะครับว่านะครับเนาะ ผมไม่ได้จะโจมตีอะไรใครนะครับนะครับแต่บางทีนะครับมันเป็นหลักที่บางทีผมเห็นนะครับทุกวันนี้โลกโซเชียลที่ผมบอกนะครับ มันมีคำถามมากมายนะครับเกี่ยวกับนะ เซียนดังๆแล้วกันนะครับบางทีเขามาตอบคำถามแล้วผมดูเฮ้ยนะครับ ใช่หรือวะอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะนะครับเซียนพวกนี้ส่วนมากก็นะครับจะพูดกันตลอดว่าไม่ได้เรียนสูงนะนะครับไม่ได้เรียนสูงนะครับอยู่สลัมบ้างนะครับ ไม่เรียนบ้างนะครับเรียนไปก็เงินเดือน เรียนไปก็ได้เงินเดือนหมื่นห้านะครับเล่นพระได้ห้าได้ห้าหมื่นจะเล่นอะไรล่ะจะทำอะไรล่ะมันจะคิดอย่างเงี้ยนะครับแล้วเวลาเขามีคำถามที่ต้องตอบมันเลยดูแบบ นะครับที่บอกอะเวลาเงียบเวลาเงียบๆดูเป็นเซียนแต่เวลาเขาพูดออกมาเหมือนเด็กน้อยนะครับ มันไม่ตรงเหตุและผลนะบางทีมันก็เลยนะครับเกิดความแบบนะค้างแข็งใจว่าเฮ้ยอะไรที่เขาสอนเขาบอกมาเนี่ยมันใช่เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมก็เลยนะ นะครับก็อย่างที่นะครับเฮียทางรัชดาอะไรที่บอกนะครับนะครับมันก็เรียนรู้ได้นะนะครับในสิ่งที่ ที่เราสนใจนะครับว่าเฮ้ยเราควรจะนะครับไปทางไหนนะครับแต่หลักใหญ่ใจความนะครับเล่นพระก็ดูที่พระ นะครับหลักของเหตุและผลหลักความจริงนะครับนะ มันเป็นคำสอนของพุทธศาสนานะครับเนาะนะครับพระมีเสื่อมครับนะครับพระสงฆ์ก็เสื่อมนะนะครับแต่ คำสอนท่านไม่มีเสื่อมนะครับหลักความจริงที่ท่านสอนมันไม่มีเสื่อมครับนะครับผมนะ ก็มานะครับนำมาลงกล้องกันนะครับเป็นตะกรุดนะครับหลวงพ่อกวยนะวัดโฆสิตารามนะครับเนาะเป็นนะครับเนาะ นี่ ไนล่อนดำนะครับเนาะแล้วก็นี่เป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมนะ เก่านะครับผมนะนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ไนล่อนเราก็ดูนะครับเนาะมีอายุนะครับเนาะนี่นะครับได้ดูฝาบาทนะครับผมเนาะ นี่นะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ การทุบการเก็บเชือกอะไรก็นะครับสินท่านนะครับเนาะ ชัดเจนนะครับผมนะนี่ไนล่อนดำท่านเห็นไหมครับ ไนล่อนก็มีวันนะอย่างนี้แหละนะครับเพราะมันเป็นเชือกที่มันไม่เก็บฝุ่นนะครับนี่นะ แต่ก็ยังมีความเก่านะครับนี่นะครับ นี่ นะครับ หลวงพ่อกวยมรณภาพปีสองสองนะครับก็นะครับนะแท้ทันแน่นอนครับนะครับ นี่นะครับผมนะก็โอเคนะครับเราสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับนะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ